เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะไปทำการเล่นแรงค์โซโล่โดยที่เราเนี่ยจะไม่ใส่ skill แม้แต่อันเดียวนะครับผมเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงครับผมปะ เอาแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมอย่างที่เห็นได้เลยว่าผมจะโชว์ตั้งแต่แรกจนจบเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นเหมือนการสอนเลยนะครับว่าเราจะเดินเกมยังไงนะครับผมเพราะวันนี้เนี่ยโจทย์ของเราก็คือเราไม่มี skill หรือว่า skin อะไรเลยนะครับผมก็คือเรามาแบบเปล่าๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมาดูกันนะครับผมว่าเราจะ Booyah หรือไม่ Booyah นะครับผมวันนี้ก็คือมาในโหมด rank ตึงๆไปเลยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่วง rank แพลตินัมสี่จนถึง rank ไดหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นช่วงที่แบบเจอผู้เล่นระดับที่ตึงบ้างปกติบ้างประมาณนี้นะทุกคนเท่าที่ผมเคยเล่นมานะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงที่สำคัญเลยนะทุกคนก็คือดันแรงยากนะครับและจุดที่ผมจะลงเนี่ยทีแรกผมกล่าวว่าอยากจะลงในเขตของดีนะครับแต่ว่าเราลงไม่ทันครับผมเพราะมันค่อนข้างจะไกลและเราไม่มี skill อะไรเลยนะครับผมอย่างเช่นนกเนี่ยเราไม่ได้เอามานะครับผมก็เลยเปลี่ยนใจมาโดดตรงนี้นะครับและตอนนี้เราก็สังเกตได้ว่าแถว peak มีตัวนะครับผมก่อนอื่นก็คือขออภัยกันก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าในส่วนแรกเกมเนี่ยผมไม่ทันอัดคลิปแบบตอนเล่นนะครับก็เลยเป็นอัดแบบจากระบบเกมนะครับผมแต่ว่าในส่วนตอนท้ายคลิปเนี่ยคือผมอัดทันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเราก็จะคอยอธิบายให้นะครับว่าเราต้องเดินเกมยังไงแล้วก็เล่นยังไงเราถึงจะปลอดภัยนะครับก่อนอื่นเนี่ยก็คือเราต้องมีของมียามี item มีปืนให้เรียบร้อยกันก่อนเลยนะครับผมวันนี้คือกฎข้อที่หนึ่งนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าก่อนนั้นเลยเนี่ยที่สำคัญก็คือเราต้องเลือกโดดในที่ที่มันปลอดภัยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราโดดในที่ที่มีคนเยอะๆเนี่ยเราจะเสี่ยงตายสูงนะครับผมเพราะว่าเราไม่มี skill อะไรจะป้องกันตัวมันจะเล่นยากนะครับผมตอนนี้คือเห็นได้เลยว่าคนเนี่ยมีสี่สิบเจ็ดคนนะครับผมแผนที่ประมาณนี้โอเคแล้วก็เมื่อกี้เราเห็นโครโนในห้องที่ peak ข้างหน้านะครับก็โอเคเลยทุกคนเรารู้แล้วนะครับผมว่าข้างหน้าเนี่ยมีคนอย่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมแป๊บนึงนะทุกคนอันนี้คือจังหวะที่ผมเน็ต ping นิดหน่อยนะครับมันก็เลยจะค้างๆนิดหน่อยนะทุกคนและต่อจากนั้นเนี่ยผมก็วิ่งมาชิวๆแล้วก็เห็นคนคนนึงวิ่งอะไรก็ไม่รู้นะครับเราก็จะยิงเขาให้ตายนะครับผมจังหวะนี้คือผมงัดหัวไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่นะครับคืองัดไม่เข้าหัวเลยนะครับเราก็เล่น damage เหลืองไปเลยชิวๆนะครับผมจังหวะนี้เราก็มีหนึ่ง kill กันแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยู่ rank ประมาณนี้แล้วเรามีหนึ่ง kill แล้วเราตายในอันดับที่ประมาณสามสิบเนี่ยก็จะยังบวกนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเรามีคะแนนชัยชนะครั้งแรกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเกมแรกของผมในวันเลยนะครับผมก็คือเราน่าจะแบบยังไม่บวกนะครับผมเอาง่ายคือตอนนี้ยังไม่บวกนะครับเพราะว่าคนเนี่ยยังอยู่ยังอยู่ตั้งสามสิบเก้าคนนอกจากเราแล้วก็จังหวะนี้ผมโดนกดมาจากด้านหลังหนึ่งทีนะครับผมก็คือเห็นได้ชัดเจนเลยว่าบ้านข้างหน้ามีคนนะครับเราก็จะ ถอยมาตั้งหลักพันยาอะไรสักครู่หนึ่งและหลังจากนั้นเราก็จะวิ่งไปดูสถานการณ์นะครับว่าเขายังอยู่ในบ้านไหมทุกคนและตอนนี้ก็คืออย่างที่เห็นได้นะครับว่าเขาอยู่ในบ้านนะครับบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนมากเลยนะครับผมสงสัยเขาจะนั่งตากพัดลมอยู่ในห้องนะทุกคนมาจังหวะนี้เดี๋ยววิ่งไปดูกันก่อนนะครับโอเคเราก็ได้ยินเสียงเท้าไปเมื่อกี้แล้วนะครับผมก็คือเขาน่าจะอยู่ในห้องข้างบนแหละทุกคนยังไม่ไปไหนนะครับก่อนอื่นก็ขอเช็คกันก่อนแป๊บนึงนะโอเคทุกคนโอเค ตอนนี้ก็คือข้างหน้าเขาอยู่ข้างบนนี่ไงทุกคนจังหวะนี้เรียบร้อยแดงเถือกครับผมสวยงามเมื่อกี้เนี่ยเขาเล่นซองควงนะครับแล้วดันแพ้ปืนมาร์คสิบของผมวันนี้นี่คือค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกันนะครับผมเมื่อกี้เขาดักรอแล้วประเด็นคือผมโผล่มาแล้วเขาเนี่ยไม่ทันตั้งตัวนะครับก็เลยยิงโดนลมนะครับประมาณว่าแรงดันวิญญาณของเขาเนี่ยยิงไม่เข้าตัวผมนะครับวันนี้คือผมมาในสไตล์นี้นี่คือเล่นอะไรที่เสี่ยงมากเลยนะครับผมคนดูบอกเลยว่านี้เนี่ยเป็นอะไรที่เฉพาะผู้เล่นที่แบบเป็นผู้เล่นเก่าๆเขาจะหาทำกันนะครับผมเพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เขาจะแบบไม่ค่อยเล่นกันแบบไม่ใส่ skill นะครับและข้างหน้าเนี่ยตัวที่ผมมองตั้งแต่เมื่อกี้เลยทุกคนก็คือมันรับรางวัลจาก airdrop ไปเรียบร้อยแล้วทุกคนเมื่อกี้ผมกล่าวว่าจะเล่นมันอยู่นะทุกคนโอ้ยแป๊บนึงงั้นหัวไม่เข้าเราก็จะทำการตั้ง ice wall วิ่งไปบวกเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะเน้นเอา kill ไปก่อนนะครับเราก็ดูจากเชิงแล้วเนี่ยเขาหลบช้านะครับแล้วเราก็กระโดดไปใส่สองเม็ดเรียบร้อยสวยงาม down ครับผมตอนนี้ก็คือเก็บของชิวๆนะครับและหลังจากเก็บของตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำการดูในเจ้าตัว AirDrop กันต่อเลยนะครับผมนี่ AirDrop เราก็เก็บไปเลยชิวๆแล้วทีนี้คือเขาติดเครื่องดีดไว้นะครับเมื่อกี้รู้สึกว่าเขาจะดีดหนีผมนะครับแต่ว่าผมเข้าไปกดสองเม็ดซะก่อนเขาก็เลยตายนะครับตอนนี้ก็คือเราจะบินไปตามเส้นทางของ ยู เอ วี กันเลยก็อะไรกันเนาะทุกคนมาแต่ว่าเราเอียงไปทางขวานิดนึงนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนตอนนี้เราก็ดีดมาแล้วนะครับผมและตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าแถวนี้เนี่ยจะไม่มีคนเลยนะครับผมเราก็ชิวๆได้เลยครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ ยู เอ วี ก็เพิ่งจะสแกนไปแล้วก็ไม่มีคนนะครับก็คือเป็นอะไรที่ปลอดภัยนะครับปืนของเราในตอนนี้ก็อย่างที่เห็นได้ว่าพร้อมบวกมากๆครับส่วน ice wall เนี่ยตอนนี้ก็คือถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนมีประมาณน่าจะมีประมาณ ห้าถึงหก ลูกแล้วนะครับผมในจังหวะนี้เพราะเมื่อกี้ผมไปเก็บจากศพของคนนั้นมาที่ไปเปิดเจ้าตัว AirDrop มานั่นเองนะครับผมมาจังหวะนี้เราก็จะทำการฟาร์มไปเลยชิวๆนะครับผมนี่มีอะไรเราก็จะเก็บให้หมดนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นได้เลยครับผมว่าข้างหน้ามีคนนะครับและตอนนี้เนี่ยผมจะขอ spoil ก่อนเลยนะครับผมว่าคนที่ผมเจอข้างหน้าเนี่ยเป็นคนที่เชิงเดือดมากเลยนะครับผมบอกเลยว่าไอคนนี้นี่คือเล่นซะผมเกือบตายได้นะทุกคนแต่ผมคือไม่ตายไงทุกคนมาเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมและตอนนี้ก็คือที่ผมจะบอกนะทุกคนว่า อันนี้คือเป็นการเล่นเป็นเหมือนการฝึกของผมในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยแทบจะไม่เคยเล่นแรงโดยที่ไม่ใส่ skill นะทุกคนและผมก็เพิ่งมาลองเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมเราก็จะดูกันเลยว่าผมจะรอดหรือไม่รอดนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆนะครับและถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแบบฝึกฝีมือเนี่ยเราก็สามารถเล่นกันได้นะครับตอนนี้ทั้งๆที่ผมเห็นว่ามี ice wall เนี่ยแต่ผมก็จะหยุดกินเห็ดชิวๆนะครับผมเพราะว่าในจังหวะนี้ผมถือ ice wall นั่งกินเห็ดนะครับเพราะว่าเห็ดเป็นอะไรที่สำคัญนะครับแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยเราเห็นศัตรูแล้วเนี่ยเราห้ามกินเห็ดนะครับให้เราเนี่ยเตรียมตัวยิงนะครับผมตอนนี้ก็คือผมได้ยินเสียงเท้าแต่ไกลแล้วนะครับผมก่อนอื่นก็คือเราขอนั่งเฮ้ยแป๊บนึงนะเฮ้ยทุกคนหัวโผล่ทุกคนเฮ้ยแป๊บนึงไอ้นี่นี่ไอ้นี่เล่นได้แสบนะทุกคนจังหวะนี้ขอพันยาแป๊บโอเคคุณหัวคาบุกิจะเซตระเบิดใส่ผมนะทุกคนจังหวะนี้ไอ้นี่เจอดีแน่ทุกคนดีละจังหวะนี้แหละสองเม็ดตุ้มตุ้มหัวสวยงามครับผมไอ้นี่นี่ไอ้หัวคาบุกิเล่นได้แสบนะเล่นได้แสบนะไอ้นี่โอเคทุกคนจังหวะนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมในส่วนของน้องหัวคาบุกินะครับทีนี้ก็คือเราจะทำการเก็บศพของเขาอย่างชิวๆแล้วก็จะวิ่งไปข้างหน้าต่อเลยก็แล้วกันนะทุกคนมาเราก็จะเฮ้ยแป๊บนึงนะไอ้นี่ไอ้นี่โอ้โหมาได้ไงแล้วผมไม่รู้ไม่ทันตั้งตัวเลยนะทุกคนไอ้นี่โอ้โหด้านหลังมาอีกทุกคนจังหวะนี้ดาวหนึ่งหันตั้งตั้ง ice wall กลับหลังแล้วก็ยังไงทุกคนรู้สึกว่ามันน่าจะหนีไปแล้วนะทุกคนแป๊บนึงโอเคทุกคนน่าจะกำลังหนีเข้าวงนะครับบอกเลยว่าคนนี้นี่นะโอเคทุกคนครับผมเมื่อกี้นี่คือบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เสี่ยงมากอย่างที่ผม spoil ไว้เลยนะครับว่าเป็นจังหวะที่เดือดมากๆที่ผมเล่นในเกมนี้นะครับแล้วก็เกือบจะได้ขิดนะครับแต่ว่ารอดไปและคนที่เปิดจากผมคนที่ยิงผมจากด้านหลังเมื่อกี้รู้สึกว่าจะหนีไปแล้วนะครับผมโอเคเลยทุกคนตอนนี้เราก็จะเซตของในกระเป๋านะครับจังหวะนี้เรามีห้าคิวกันแล้วแล้วก็ คนเนี่ยเหลืออีกสิบสองคนนอกจากผมนะครับก็คือรวมเป็นสิบสามนะทุกคนและตอนนี้ก็คือเราจะเก็บศพต่างๆที่เราทำไว้อย่างชิวๆเลยนะครับผมนี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆนะครับและตอนนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่ผมเล่นแบบในโหมดแรงค์แล้วก็เล่น หนึ่งสี่ นะครับเราจะโชว์เลยนะครับว่าเราจะบวกกี่คะแนนนะครับผมเพราะว่าส่วนท้ายเนี่ยผมทันอัดคลิปนะทุกคนมาจังหวะนี้เนื่องจากวงเนี่ยจะเริ่มแรงแล้วนะครับผมผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยแป๊บนึงนะทุกคน ด้านหลังรู้สึกว่ามีตัวปะวะทุกคนแต่ว่าไม่น่าจะมีคนแล้วล่ะครับผมวันนี้ก็คือจังหวะนั้นผมพลาดคิดไปเองนะครับผมและตอนนี้ก็คือเราจะรีบเตรียมเข้าวงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วแหละที่เราอาจจะตายได้นะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยไม่มี skill อะไรเลยนะครับผมและจังหวะนี้ก็คือผมแบบรู้สึกว่า ทีแรกผมก็คิดไปเองว่ามีคนเหลืออะไรแล้วผมก็เลยติดอยู่นอกวงนะครับจังหวะนี้เราก็จะรีบวิ่งเข้าวงนะครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องการเล่นนอกหมอกนะทุกคนเพราะว่าผมเคยเป็นราชานอกหมอกมาแล้วนะครับและปัจจุบันเนี่ยนานๆทีผมก็จะยังเล่นนอกหมอกเหมือนเดิมนะครับผมเพราะบอกเลยว่าช่วงนี้คนส่วนใหญ่จะชอบซุ่มอยู่นอกวงด้วยนะครับผมเราก็เลยจะแบบมีประสบการณ์การเดินเกมนอกหมอกอะทุกคนผมก็เป็นอดีตคนเก่าราชานอกหมอกเหมือนกันทุกคนมาจังหวะนี้เราจะวิ่งมาทำการพันยาในบ้านหลังนี้เลยก็แล้วกันนะทุกคนรู้สึกว่าแถวนี้จะจะไม่น่ามีตัวนะครับผมเราก็เลยจะพันยาไปเลยชิวๆนะครับแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยอย่างที่เห็นเลยว่า มีตัวกำลังจะยิงกันอยู่นะครับผมแล้วก็ลดเป็นหนึ่งนะครับนั่นก็คือตายไปหนึ่งแล้วแล้วตอนนี้เราก็มาทำการเก็บ scope สี่เก็บ scope สี่เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราจะดูข้างหน้านะครับข้างหน้าตรงนั้นมีไหมทุกคนหลัง ice wall มันวิ่งเข้าบ้านไปแล้วนะทุกคนอย่างที่เห็นได้ก็คือนอกจากผมมีอีกหกคนนะครับเราก็โอเคเลยทุกคนตอนนี้เขาอยู่ข้างหน้านะครับแล้วบอกเลยว่าอากาศตอนนี้นี่คือร้อนมากเลยนะครับและทำให้เครื่องของผมเนี่ยร้อนไปด้วยแต่ว่าเราต้องมีสติมากๆเลยนะครับผมมาจังหวะนี้เมื่อกี้ผมเห็นคนขับมอไซค์หนึ่งคนนะครับนั่นก็คือ เป็นพี่ซิ่งของเราในเกมนี้นะครับแล้วผมบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ก็เจอเขาใน map มาแล้วรอบหนึ่งกำลังจะแบบซิ่งซิ่งขับมอไซค์เลยนะครับผมจังหวะนี้ตรงนี้มีคนบ้างว่าทุกคนมี ice wall ลูกหนึ่งรู้สึกว่าน่าจะหนีไปแล้วนะครับผมโอเคเลยเหลือแต่ศพอ่ะทุกคนเฮ้ยมันขับมอไซค์มาแล้วทุกคนแป๊บหนึ่งนะขอวิ่งไปหลบแป๊บไอ้นี่นี่ขอยิงมันแป๊บโอเคทุกคนรู้เรื่องคนนี้นี่คือดูจากเชิงแล้วรู้ได้เลยว่าติดมิชามานะครับคือเราต้องใจเย็นๆแล้วทุกคนงานนี้ไม่ใช่ง่ายแล้วทุกคนมาจังหวะนี้คือเราต้องดูดีๆแล้วทุกคนเพราะว่าไอ้นี่นี่คือมีมิชาด้วยนะครับแล้วมันก็วิ่งไปด้านหลังแล้วก็ไอ้นี่นี่โอ้โหแป๊บนึงนะเสียดายมากเลยทุกคนจังหวะเมื่อกี้คือผมเกือบจะได้แล้วแต่ว่าลากหัวไม่ยินนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเราจะต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากเราก็เหลืออีกแค่ห้าคนกันแล้วนะครับแล้วเราจะมาดูกันนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องของผมเนี่ยเราก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับและตอนนี้คืออยากจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมเพราะว่าติดธุระไปหน่อยนะครับแต่จังหวะนี้ผมจะค่อยๆกลับมาลงคลิปให้คนดูตามคำขอนะครับเราก็อยากให้ผมลงคลิปเกมอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับผมและตอนนี้ก็คือถึงส่วนที่ผมเนี่ยทำการเล่นในเวลาที่ผมเริ่มอัดนะครับเราก็ไปดูตั้งแต่ตรงนั้นกันเลยดีกว่า เอาละนะครับผมตอนนี้ก็คือมาในส่วนที่ผมทันอัดไปแล้วนะครับเราก็จะเริ่มต่อจากเดิมเลยก็แล้วกันนะทุกคนก็คืออย่างที่เห็นได้นะครับว่าเราก็วิ่งมาชิวๆตรงนี้แล้วก็เห็นคนข้างหน้าหนึ่งคนนะครับแล้วเราก็เล่นกอซ่าเอ็กลูดเข้าไปแต่ผมรู้สึกได้เลยว่าเหมือนกรอซ่าเอ็กจะโดนปรับนะครับวันนี้ผมไม่ได้อ่านนะครับว่าอัปเดต patch นี้มีการปรับปืนอะไรบ้างผมก็เลยรู้สึกแปลกๆกับกอซ่าและไอพี่ขับมอไซค์คนนี้นี่คือยังไม่หยุดจริงๆเลยนะทุกคนอย่างที่เห็นได้ว่าเขายังคงขับมอไซค์ต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วเราก็จะมาดูตรงนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะไอคนที่อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยผมจะไม่เสี่ยงปาระเบิดนะครับเราจะดูก่อนเฮ้ยสงสารนะทุกคนโดนขับมอไซค์ชนไปหนึ่งทีแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องฉวยโอกาสนะครับผมเพราะว่าคนขับมอไซค์ถอยไปตั้งหลักแล้วเราก็จะยิงไอ้นี่สองเม็ดแล้วก็เรียบร้อยทุกคนมาจังหวะนี้ขอเก็บของตั้ง ice wall กันก่อนเลยก็อะไรกันเนาะทุกคนมาเก็บของชิวๆ ice wall ใหญ่ๆเฮ้ยมันมาแล้วทุกคนแป๊บหนึ่งนะอ่ะเครือไม่นะเฮ้ยทุกคน อย่างที่เห็นได้นะครับว่าผมชัวร์แล้วทุกคนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตั้ง ice wall แล้วมีคนขับมอไซค์มาชนเนี่ยคือมันจะปลิวนะครับผมยังไงมันก็จะโดนนะครับวันนี้อย่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมนั่นก็คือประมาณนี้นะครับคือถ้าเราตั้ง ice wall แล้วเราโดนมอไซค์ชนเนี่ยเราจะปลิวนะครับตอนนี้ก็ช่างมันเถอะเฮ้ยแป๊บนึงนะกำลังจะเก็บของเพลินๆไอ้นี่มันมาจากไหนทุกคนเอาไปกินเฮ้ยไม่นะตั้ง ice wall พลาดโอเคแป๊บนึงนะไอ้นี่นี่นะเล่นได้แสบนักโอเคขอพันยาแป๊บอย่าเพิ่งมานะขอร้องไม่นะมันมาแล้วทุกคนตั้ง ice wall อีกลูกไม่คือผมตั้ง ice wall อะไรวะเนี่ยเลือดเหลือห้าใจเย็นโอเคถอยมาด้านหลังตั้ง ice wall อีกอีกอีกโอเคมีกี่ลูกตั้งให้หมดนะทุกคนขอแค่เราต้องรอดนะครับผมเพราะว่าอันนี้ผมบอกนะทุกคนว่ามันเป็นสูตรในการเล่นของเราเลยนะครับผมนั่นก็คือ ice wall เนี่ยเราอย่าไปสนอย่าไปแคร์นะครับขอแค่เรารอดก็พอนะครับเพราะที่สำคัญเนี่ยคือชีวิตของเรานะครับไม่ใช่ ice wall ทุกคนจงจำไว้นะครับวันนี้คือคำพูดจากหัวแคนรีวายออนในจานเกมมิ่งนะครับผมมาจังหวะนี้ถอยมาดูนะครับเพราะมันยิงกันสองคนอย่างที่เห็นได้นะครับผมนี่แล้วก็ตายไปหนึ่งเราก็จะวิ่งไปชาร์จเลยนะครับอย่างที่เห็นได้ว่ามันเจ็บหนักแล้วมันจะใช้ยาชุบตัวเองเหรอยาชุบตัวเองเหรอเรียบร้อยทุกคน มาทุกคนจังหวะนี้ก็อย่างที่เห็นได้นะครับผมว่าเหลือแค่สองคนแล้วนั่นก็คือพี่ซิ่งแล้วก็ผมนะครับผมบอกเลยว่าเราจะรอดไหมเนี่ยทุกคนในนี่นี่คือมันติดมิชามาแล้วก็เล่นซะแบบเฟี้ยวเลยทุกคนคือเขาขับมอไซค์เก่งมากและ skill มิชาเนี่ยทำให้แบบมอไซค์นี่คือเกรียนขึ้นหลายเท่าเพราะมันจะไม่ล็อกเป้านะครับอย่างที่เห็นได้คือเราต้องใช้ทักษะการเล่น พับ จี เอ้ยไม่นะ ก็อย่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยทุกคนถ้าเราหลบหลังต้นไม้มันจะ ยิงมันจะขับมอไซค์แล้วชนได้นะครับมาทุกคนจังหวะนี้เราเข้าวงได้อย่างลำบากแล้วนะครับผมแล้วเราก็จะทำการพันยากันก่อนแป๊บหนึ่งนะส่วนไอ้นี่นี่คือขับมอไซค์อย่างเดียวเลยนะไอ้นี่แต่ว่าเดี๋ยวเจอผมเลยทุกคนราชาสับแบบดิจิตอลโอเคกระโดดกระโดดหลบแบบดิจิตอลโอเคทุกคนมาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยทุกคนมาจะมาเดินนะครับว่ามันจะรอดไหมทุกคนหรือว่าผมเนี่ยจะฆ่ามันได้ไหมทุกคนมาจังหวะนี้แต่เราจะไม่หลบหลังต้นไม้นะทุกคนเพราะมันโดนชนได้หลบแบบดิจิตอลหลอกแบบดิจิตอลโอเคเลยทุกคนมาชนสิชนสิกระโดดเฮ้ยเฮ้ยอาจจะแฮปแฮปแฮปดิจิตอลโอเคทุกคนจังหวะนี้มอไซค์มันพังนะครับสองเม็ดไปทีนึงแล้วก็เรียบร้อยทุกคนตุ่มเฮ้ยมันโดนระเบิดตัวเองด้วยทุกคนเรียบร้อยสองเม็ดตั้ง ice wall สวยงามครับผมแล้วก็ชนะไปแล้วนะครับผมแปด kill สวยงามกับการเล่นแบบโหมด rank โดยที่ไม่มี skill นะครับเราก็สามารถไปฝึกกันได้เลยนะครับผมแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับและตอนนี้ก็อย่างที่เห็นได้ว่า rank ของเราบวกตั้งเจ็ดสิบหกได้คะแนนตั้งหลายอย่างเลยนะครับผมเราก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะครับถ้าเกิดว่าอยากลองแล้วก็กล้าทำจริงนะครับผมคนดูบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เสี่ยงมากแต่ก็สนุกนะครับผมเราก็สามารถไปทำกันได้เลยนะครับผมมาจังหวะนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับผมเอาละไปละบ๊ายบาย